Stop, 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 stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ hitztheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla วันนี้นะครับเราจะอยู่ใน playlist ของ Special Day Guide นะครับผม ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปแนะนำนะครับ หลักการใช้งานตัวSpecial Day นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าเนี่ยทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่นเองนะครับ เพราะยังมีหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้การใช้ Special Day Template Web Kit ของทางเรานั้น สามารถที่จะนำไปใช้ในแบบไหนได้บ้าง วันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับหลักการใช้งานเบื้องต้น ทั้งในแบบตัวที่เป็น Quick Start อยู่แล้วนะครับ แล้วก็แบบตัวเฉพาะ Template นั่นเองนะครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปติดตามชมกันครับผมไปดูกันเลย โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำกันนะครับในเรื่องของการใช้งานในส่วนตัวที่เป็นTemplate Special Day กันนะครับผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเรามี playlist ที่แนะนำในเรื่องของการใช้งานเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอดีมีหลายๆท่านนะครับ มีลูกค้าหลายๆคนเนี่ยนะครับก็อาจจะยังสับสนในเรื่องของการที่จะนำตัว Special Day เนี่ยไปใช้งานยังไงสำหรับการที่จะเอามากำหนดในการแสดงผลที่หน้าแรก วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำเบื้องต้นสำหรับหลักการใช้งานนะครับตัว Special Day นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การทำต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการใช้ตัว Special Day กับทาง hitztheme ของเรานั้นนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็จะเน้นเป็นในเรื่องของการซื้อเป็น web kit นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าลูกค้าเข้าสู่ hitztheme นะครับ เข้าสู่ในเว็บไซต์ของเราแล้วเนี่ย สมมุติเราไปดูในเรื่องของตัว เทมเพลตที่ทางเราจำหน่ายเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ย ถ้า scroll ลงมาใต้ template จะเห็นว่าเราจะมีการแยกในเรื่องของตัวอย่างนะครับ ที่เป็น web kit ธรรมดากับตัวที่เป็น Special Day บวก web kit ไว้ให้นะครับ ดังนั้นเวลาลูกค้าที่เลือกซื้อแบบ Special Day บวก web kit แบบนี้ ลูกค้าจะได้ในเรื่องของตัว Special Day ติดอยู่ในตัวไฟล์ Quick Start ด้วยทันทีนะครับทำให้จะเกิดความสะดวกในเรื่องของการใช้งาน ไม่ต้องนำมาติดตั้งแยกต่างหากอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดมีอยู่ในตัว Quick Start แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนแค่รูปภาพนะครับ แล้วก็ไปสวิตช์เมนูได้เลย แต่ถ้ากรณีเราใช้เฉพาะตัว Template เนี่ย เราต้องมีการมาสร้างในเรื่องของตัวที่เป็นเมนูเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทั้งสองแบบให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ต้องมาบอกก่อนว่าในตอนนี้นะครับผมใช้ตัวที่เป็นราม 5 SD ก็คือ Special Day เนี่ยมาทำการ demo ให้กับลูกค้าดูนะครับ หรือว่าเพื่อนๆดูนั่นเอง กรณีที่เราติดตั้งด้วยตัว Quick Start แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ตัว Special Day ที่อยู่ในตัว Quick Start เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราไปดูที่ Extension Template แล้วก็ Style เนี่ย จะเห็นว่าเราจะมีทั้งตัว Template หลักก็คือ ราม 5 แล้วก็มีตัว Special Day J4 อยู่ด้วยนะครับ ในส่วนของตัว Template ตรงนี้นะครับ เราจะไม่มีการสวิตช์ในเรื่องของการ default template มาที่ตัว Special Day นะครับ หลักของเขาคือถ้าใน template ตรงนี้นะครับ ตัว Style ตรงนี้นะครับ Template แล้วก็ Style แบบนี้ เราจะ default ด้วยตัวที่เป็น Template หลักก็คือตัวราม 5 หรือว่าตัวหลักที่ลูกค้าซื้อนั่นเองนะครับ เราจะไม่มากด default จากตัว Special Day แบบนี้ เราจะไม่ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ตัว default หลักก็คือตัว Template หลักของเรานะครับ ก็คือต้องเป็นตัวที่ผมใช้อยู่คือราม 5 นั่นเอง แต่การสวิตช์ในเรื่องของการใช้หน้าไหนเป็นหน้าแรก เราต้องไปสวิตช์ผ่านจากตัวเมนูนั่นเอง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปที่เมนูกันนะครับเรามาที่เมนูแล้วก็ main menu นะครับ จะเห็นว่าเวลาลูกค้าเข้ามาที่ main menu เนี่ย จะเห็นว่ามีเมนูหลักนะครับที่ขึ้นมาเป็นอันดับแรกเนี่ยก็คือเป็นเมนูที่ชื่อว่าวันสำคัญที่ทางเราเนี่ยทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องปรับอะไรเลยในส่วนนี้นะครับ สามารถที่จะใช้งานในเรื่องของการสวิตช์ระหว่างตัวหน้าปกติ หน้า home ปกติกับหน้าตัวที่เป็นวันสำคัญได้เลย โดยที่ลูกค้าสามารถมาสวิตช์จากตรงนี้นะครับ ก็คือโดย default ตัว Special Day เนี่ยก็จะ default หน้าเป็นหน้าแรกของวันสำคัญอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการกลับมาเป็นหน้าปกติ แล้วก็ default กลับมาเป็นที่หน้า home แบบนี้ได้เลยนะครับเราจะทำแค่นี้สำหรับการสวิตช์การใช้งาน ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ กรณีนี้สมมุติว่ายังเป็นวันปกติก็คือเป็นการเปิดเว็บปกติ เราจะ default ไปที่หน้าแรกปกติแบบนี้นะครับเราก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ก็จะเห็นว่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าแรกตามปกติแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่พอถึงก่อนวันสำคัญสักวันหนึ่งนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ Template นะครับ Style เข้าไปที่ Special Day นะครับ จากนั้นเราก็จะเริ่มเปลี่ยนในเรื่องของข้อมูล เช่น ข้อมูลนำเสนอรูปภาพตรงนี้เราก็อัพเปลี่ยนเป็นรูปวันสำคัญนั้นๆซะนะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวที่เป็น favicon ก็ได้ แล้วก็ background ข้างหลัง แล้วก็สามารถเลือกเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงปุ่มนะครับ ปุ่มกำหนดปุ่มลิงก์เนี่ยเราก็สามารถที่จะปุ่มลิงก์ที่1นะครับ แล้วก็ปุ่มลิงก์ที่2เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดได้ หลักการกำหนดปุ่มลิงก์นี่นะก็ให้เราสร้างข้อความแล้วก็ไฮไลท์ตัวนี้นะครับ มาคลิกที่ตรง insert link ตัวนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็เลือกที่เมนู main menu แล้วก็ไปที่หน้าแรกแบบนี้นะครับ เราจะได้ URL ที่เป็น index item ID 101 แบบนี้นะครับ แล้วเราก็อัปเดตได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นการกดเพื่อเข้าสู่หน้าเว็บตามปกตินั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเรากำหนดเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ save and close ในส่วนนี้ จากนั้นเราก็กลับมาที่เมนูนะครับ เลือกที่ main menu อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะมา default ตัวนี้นะครับ มาเป็นตัวหน้าแรกแทนdefault แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะไปคลิกดูที่หน้าแรกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้กลายเป็นตัว Special Day ขึ้นมาอยู่เป็นหน้าแรกแทนแล้วนะครับ คลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้ตามปกตินั่นเองนะครับ ลูกค้าไม่จำเป็นที่จะต้องมากำหนด default ตรงนี้นะครับ เพราะมีหลายคนเข้าใจผิดมา default ตัว template ตัวนี้เป็นหน้าแรก อันนี้คือผิดนะครับ เราจะไม่ default ตัว template มาเป็น Special Day นะครับ เราจะใช้ตัว template หลักของเราเป็นตัว default อยู่แล้วนะครับ แต่เราจะมาเปลี่ยนแค่ในส่วนของตัวที่เป็น main menu นะครับ แล้วก็ตัว เมนูเท่านั้นเองว่าระหว่างตัวหน้าวันสำคัญหรือว่าหน้าแรกที่เราจะให้ default ก่อนนั่นเอง ถ้าเกิดเป็นวันทั่วไปแล้วก็ default ตัวนี้เป็นหน้าแรก home ปกติ แต่ถ้าเกิดจะถึงวันสำคัญปุ๊บเราก็ทำการเปลี่ยนรูปอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาทำการคลิก default ตัววันสำคัญตัวนี้แบบนี้นะครับ มันก็จะมาขึ้นเป็นหน้าแรกนะครับ ก็คือเป็น Special Day แบบนี้ให้เรา เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้ หรือตั้งเป็น Auto Redirect ก็ได้นะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับในส่วนนี้โอเคก็จริงๆสำหรับการใช้ในส่วนตัวที่เป็นQuick Start เลยมันจะสะดวกเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องทำการติดตั้งอะไรแล้วนะครับ เราติดตั้งทั้งตัว Template แล้วก็ทำการสร้างเมนูให้เรียบร้อย มันก็มาแค่แก้ข้อมูลนะครับใน Template เปลี่ยนให้เป็นวันสำคัญนั้นซะ เช่นรูปภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็มาสวิตช์แค่เมนูตรงนี้ไปมาระหว่างช่วงวันเวลาที่เราต้องการเปลี่ยนวันสำคัญแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปแก้อะไรให้เยอะในส่วนนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีกรณีนะครับที่ 2 ก็คือกรณีที่ลูกค้าเอาไปใช้กับเฉพาะตัวเว็บเก่าอย่างเดียวแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมก็จะมีตัวเว็บเก่าตัวนี้เป็นตัว demo ให้กับลูกค้าดู ตัวนี้ก็สมมติว่าเป็นตัวเว็บเก่าที่เราต้องการที่จะมาเพิ่มนะครับในส่วนนี้ ก็ลูกค้าก็ต้องมีไฟล์ตัว Special Day Template ซึ่งก็จะอยู่ในส่วน เว็บ kit ที่ลูกค้าซื้อเมื่อแตกไฟล์ออกนะครับ ก็จะมีชื่อ Template แบบนี้ Special Day J4 แบบนี้นะครับ ให้เราทำมานำมาติดตั้งได้เลยนะครับสมมติว่าผมก็จะมา extension manage แล้วก็ install แบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะลากตัว Special Day ตัวนี้นะครับลงไป อันนี้คือทำการติดตั้งก่อนนะครับจากนั้นนะครับไปที่เมนู extension เลือกที่ template เลือกที่ style นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ตัว Special Day เราถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกเข้าไป จากนั้นเราก็ใส่ในเรื่องของ serial code ซะนะครับนี่เป็น hitztheme แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ค่า default ปกติไปก่อน ผมยังไม่ได้ปรับในเรื่องตัวรายละเอียดนะครับ ผมก็ทำการ save and close ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมาที่เมนูนะครับ ไปที่ main menu นะครับ กรณีถ้าใช้เฉพาะ Template เราต้องทำการสร้างเมนูของวันสำคัญขึ้นมาด้วยนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างเมนูให้นะครับคลิกที่ new ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราตั้งชื่อได้เลยนะครับเราก็ตั้งชื่อตัวนี้เป็นเมนูชื่อว่าวันสำคัญซะนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็อาจalias นะครับก็เป็น Special Day ไปนะครับ หรือลูกค้าจะตั้งเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่ให้เราจำได้ว่าอันนี้จะเป็นเมนูในส่วนของวันสำคัญนั่นเองนะครับ จากนั้นก็มาที่หัวข้อเมนู item type นะครับ แล้วก็ select เข้าไปเลือก article นะครับ ในอันนี้เราจะเลือกเป็น feature article นะครับ ในส่วนนี้แบบนี้นะครับ เราจะเลือกเป็น feature article ในหัวข้อถัดมาคือ template style ในส่วนนี้เนี่ยให้เราคลิกเลือกเป็นเฉพาะตัว Special Day นั่นเองหมายความว่าเมนูนี้นะครับจะใช้เฉพาะกับตัว template ที่เป็น Special Day นั่นเองนะครับ อันนี้อย่าลืมอันนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ ทีนี้พอเราเลือกแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ให้เรามาที่ในส่วนตัวที่เป็น link type นะครับ แล้วก็เลือกในส่วน link type แล้วก็เลือกในส่วนตัวที่เป็น Display in menu นี่เราเลือกเป็น no ในส่วนนี้นะครับ จากนั้นเราลองเซฟก่อนอันดับแรกก่อนนะครับเซฟแบบนี้ก่อนนะครับ ลองมาดูที่หน้าแรกอีกทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตัวเมนูที่เป็นวันสำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่มีแสดงผลในนี้ เพราะว่าเรากำหนดไม่โชว์ในส่วนนี้นะครับ ให้เรามาก่อนที่เราจะออกจากตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ตรง order นิดนึงนะครับ เลือกลำดับนะให้เราไว้ที่ลำดับด้านบนสุดจะได้สวิตช์ในเรื่องของเมนูได้ง่ายขึ้นนั่นเองเราคลิกที่ first ตัวนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นทำการ save and close นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัววันสำคัญเนี่ยมันก็มาอยู่ด้านบนสุดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็อันถัดลงมาก็จะเป็นเมนู Home ตามปกติ ทีนี้เวลาเราจะ default ก็เหมือนกับหลักการที่ใช้ตัว Quick Start เลยก็คือคลิกที่ default ตัวนี้เป็นหน้า Home แทนแบบนี้เป็น default แทนแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เข้าไปดู demo ได้เลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะมาในส่วนของตัวที่เป็น template แล้วนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้สร้างในเรื่องของปุ่มอะไรในส่วนตัวเฉพาะ template ลูกค้าก็ต้องไปสร้างในเรื่องปุ่มแบบที่ผมบอกเมื่อกี้อีกทีนึงก็คือมาที่อันนี้นะครับ style นะครับ แล้วก็ template special day นะครับ กำหนดข้อมูลกำหนดปุ่มลิงก์แบบนี้นะครับอันนี้เราก็ ปุ่มที่1นะครับ ใส่ไปได้เลย อย่างนี้นะครับ ปุ่มที่1เราก็จะใส่ลิงก์อะไรเราก็ไปหาลิงก์มาใส่ในนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะใส่เป็น web design แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เราก็ open new window ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคได้เลยนะครับ เราจะได้ปุ่มที่ 1 เป็นลิงก์แล้วนะครับ แล้วก็ปุ่มที่2เนี่ยเราก็จะพิมพ์ว่าเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นไฮไลท์นะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์นะครับ เลือกเมนูนะครับ main menu แล้วก็เป็นที่หน้า Home นะครับ คลิกที่หน้า Home แบบนี้นะครับ เราจะได้ item ID คือ 101 เหมือนกันนะ แล้วก็ insert ได้เลยนะครับ นี่เราก็ลองเซฟดูนะครับ จากนั้นเราลองมาเข้าที่หน้า Home ปกติอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ ปุ่มมันก็จะมาแล้วนั่นเอง เราก็กำหนดปุ่มง่ายๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ มีการใส่ในเรื่องของตัว text ต่างๆ ได้ในส่วนนี้ด้วย ก็ลองศึกษาจากในเรื่องของตัว option template ที่ผมทำคลิปแนะนำในเรื่องตัว Special Day ไว้แล้วเนี่ย ก็สามารถดูในส่วนนั้นเป็นคู่มือการประกอบใช้งานในเรื่องของตัว Special Day ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าจริงๆ หลักการใช้งานไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เราจะไม่มีการ default ตัว template จากตรงหัวข้อนี้เนี่ยมาเป็น Special Day เราจะไม่ทำในส่วนนี้ เราจะมีการสวิตช์ default แค่ในส่วนตัวเมนูเท่านั้นระหว่างตัวเมนูหน้าแรกนะครับ หรือว่าเมนูวันสำคัญนั่นเองสวิตช์ไปมาว่าเราจะใช้ตัวไหนเป็นหลักในช่วงเวลาวันสำคัญนั้นๆ ก็ default ตัวหน้าวันสำคัญขึ้นมา พอพ้นวันสำคัญแล้วก็ default กลับไปเป็นหน้าแรกหรือว่าหน้า home ตามปกตินั่นเองนะครับ แต่ส่วนตัวข้อชุดข้อมูลก็ไปแก้ที่ตัว Template ตัว Special Day นะครับ เปลี่ยนรูปให้ตรงกับวันสำคัญ เปลี่ยน background แบบนี้ให้ตรงกับวันสำคัญซะ เราก็จะได้หน้าวันสำคัญก่อนเข้าเว็บไซต์นั่นเองครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของการแนะนำนะครับในการใช้งานในส่วนตัว Special Day ทั้งตัวที่เป็นแบบ built-in มากับตัว Quick Start แล้ว หรือว่าติดตั้งเฉพาะ Template เนี่ยหลักการมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็สามารถใช้งานกันได้ง่ายๆนะครับสำหรับในส่วนนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ